เริ่มกันนะครับซ้ายขวา 1วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาทำท่าออกกำลังกายต้นแขนนะครับเพื่อนๆครับท่านี้เพื่อลด ไขมันที่มันติ้งต่องติ้งต่องอยู่ใต้ท้องแขนเรานี่เองนะครับ เรา สามารถทำได้ทั้งท่านั่งแล้วก็ท่ายืน แม้ว่า เราบางคนอาจจะปวดข้อเข่าปวดข้อสะโพกไม่สะดวกที่จะวิ่งไม่สะดวกที่จะเต้น หรือออกกำลังกายในท่าที่ผาดโผนก็สามารถเลือกท่านี้ได้นะครับเพื่อที่จะมาลดไขมัน ที่ต้นแขนของเรานะครับ ทีนี้ท่าเตรียมทำยังไงนะครับ ยื่นมือทั้งสองข้างไปด้านหน้า แล้วก็ตั้ง ท่อนแขนขึ้น ท่อนแขนนี่คือ งอข้อศอกนะครับงอข้อศอกให้ตั้งฉากงอข้อศอกให้ตั้งฉาก โดยฝ่ามือ หันไปด้านในนะครับฝ่ามือทั้งสองข้างหันไปด้านใน นิ้วโป้งนี่ก็หันมาหาใบหน้าของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไงก็ ปาดข้อศอกทั้งสองข้างนี้ครับไปทางด้านซ้าย อย่างนี้ เป็นยังไงปัดไปทางด้านซ้ายนี่คือยังไง มือซ้ายก่อนนะมือซ้ายก่อนก็คือล้ม ไอตัว ข้อมือเนี่ย จากที่ว่ามันตั้งฉากอยู่เมื่อตะกี้ ล้มไปทางด้านซ้ายฝ่ามือก็หงายขึ้นให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ส่วนมือด้านขวาเนี่ยนะครับก็ล้มข้อศอกไปด้วย ล้มไปให้นิ้ว ไปชี้อยู่ที่ข้อศอก มือ ชี้ไปที่ข้อศอกมือซ้าย แล้วก็ทำสลับกัน กลับมาก็คือล้มมาทางขวา ให้ ข้อศอกข้อมือขวาเนี่ย ชี้ไปทางด้านขวา ฝ่ามือด้านขวาก็หงายขึ้น แล้วก็ นิ้วมือด้านซ้ายก็ชี้ไปหาข้อศอกด้านขวานั่นเองนะครับ ผมแจ้งอย่างนี้คิดว่าเพื่อนๆคงจะ ทำความเข้าใจได้นะฮะทีนี้เราอยู่ในท่าเตรียมท่าเตรียมก็คือยื่นมือไปด้านหน้าแล้วก็งอข้อศอกทั้งสองข้าง ทีนี้เราจะนับตรงไหนล่ะ นับตรงกลับมา คืนที่นั่นเองนะครับ ทีนี้เริ่มกันเลยนะครับ 1 2ยังไงนะฮะ เผื่อว่าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจก็ล้มไปทางซ้าย ล้มไปทางขวาแล้วก็กลับคืนมาอันนี้เรียกว่า1นะครับ เริ่มนะครับเดี๋ยวผมจะ นับ แล้วก็จะบอกว่าซ้ายขวาด้วยเริ่มกันนะครับซ้ายขวา1ซ้ายขวา2ซ้ายขวา10ทำอย่างนี้ติดต่อกัน50ครั้งนะครับทีนี้มันยังไงหรือพอทำอย่างนี้เป็นยังไงก็คือท่อนแขนของเรานี่นะครับมันจะได้หมุนในลักษณะนี้นะครับหมุนกลับไปกลับมา